สวัสดีครับ กล้วยเองครับ กล้วย เบสท์ คาร์ ออโต้ครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วครับกับโปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นแรงๆฮะ ออกรถแค่บาทเดียว warranty เครื่องเกียร์ ดอกเบี้ยถูกที่สุดในประเทศไทยเริ่มต้นแค่ สองจุดห้าเก้า ครับ มาดูกันเลยฮะ ครับ คันนี้เป็น Toyota YARIS เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง เจ นะฮะ ตัว J นะฮะ ปี สิบเจ็ด ครับ วิ่งแค่ สามหมื่น โลฮะ วิ่งแค่ สามหมื่น โลฮะ ซื้อทำไมป้ายแดง ดูเลย มาดูรอบคันกันเลย มาดูความสวยความใหม่รอบคันกันครับ สวยมากๆเลย มีแม็กมาด้วยฮะ นี่ยังไม่ได้สปานะ ผมบอกให้ ถ้าสปาหรือว่าถ้ามีการจองนะ ผมทำให้ใหม่หมดทั้งคัน เก็บสีรอบคันเหมือนรถคันที่ผมทำเลย คันที่ผมปล่อยทุกคันนี่ เก็บสีรอบคันเหมือนรถป้ายแดงทุกคันเลย ดูฮะ ที่นี่ที่เดียวครับ บริการให้ทุกอย่าง ถ้าจองจัดไฟแนนซ์ผ่านเราบริการไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเลย บาทเดียวก็ไม่คิดเลย ดูฮะ ดูสภาพรอบคันครับ ตัว J ฮะ แม็กขอบ สิบห้า ครับ ตัว J ฮะ ตัวนี้เป็นตัว J ฮะ มีกล้องหลังด้วย มีกล้องหลังด้วยฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ ตอนนี้ดูรอบคันข้างนอกไปก่อนฮะ เป็นสีขาวนะฮะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง เจ หนึ่งจุดสอง เจ ครับ สวยมากๆเลยเข้ามาใหม่วิ่งแค่ สามหมื่น โล สามหมื่น โลเท่านั้นครับ ช่วงนี้โปรโมชั่นแรงนะฮะ ออกรถใช้เงินแค่ศูนย์บาท เงินจอง หนึ่งพัน บาทนะ จอง หนึ่งพัน บาท วันรับรถคืนให้นะครับ จัดไฟแนนซ์ผ่านทุกอย่างคืนให้หมดนะฮะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลย ไปดูข้างในรถพร้อมกันครับ ดูฮะเป็นไง เป็นไงฮะ เจ้าของเก่ารักษาดีมากๆเลย ดูดีมากๆเลย เป็นเบาะหนังสีส้มนะฮะ เบาะหนังสีส้มครับ ข้างในดูดีมากๆเลย ดูดีมากๆเลยครับ สวยมากๆฮะ คันนี้ราคาเปิดตัวแค่สามร้อยเอ้ยสามแสนห้าหมื่นเก้าพันนะสามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับ โทษครับ สามแสนห้าหมื่นบาทเก้าพันเท่านั้นครับ สวยมากๆเลย สภาพภายในสวยมากๆ นี่ยังไม่ได้สปานะ บอกไว้เลยว่ายังไม่ได้สปานะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์พร้อมกัน ไป ไปพร้อมกันเลย เป็นไงฮะ เครื่องยนต์นิ่มๆ เครื่องยนต์นิ่มๆ ไปดูเลขไมล์กัน สามหมื่นหกครับ วิ่งแค่สามหมื่นหกซื้อทำไมป้ายแดง ซื้อทำไมป้ายแดง อุปกรณ์คันนี้รถ อาจจะแบบวัยรุ่นนิดนึงนะ แต่งมาแต่งมานิดนึง สวยเลยครับ แต่งมาสวยเลย เครื่องยนต์นิ่มๆ เหมือนไม่ได้สตาร์ทเลย ผมยังไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนี่ เครื่องยนต์นิ่มมากเลย สวยจริงๆฮะ โดยรวมแล้วสวยมากๆเลย ซื้อทำไมป้ายแดง บอกไว้เลยนะฮะกล้วย เบสท์ คาร์ ออโต้ฮะ ช่วงนี้โปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นแรงๆ ออกรถใช้เงินศูนย์บาท แค่เงินจอง ใช้เงินศูนย์บาทครับ ดอกเบี้ยถูกที่สุดในประเทศไทย warranty เครื่องเกียร์ ดูแลทุกอย่างขัดสีถ่ายน้ำมันเครื่องทำทุกอย่างฟรีหมด ดอกเบี้ยถูกที่สุด รถมี warranty ฮะ วิ่งแค่ สามหมื่น โล บอกเลยฮะ โปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นแรงๆ ออกรถแค่บาทเดียว warranty เครื่องเกียร์ ดอกเบี้ยถูกที่สุดที่นี่ที่เดียวครับ กล้วย เบสท์ คาร์ ออโต้ สวัสดีครับ